ทุกคนครับวันนี้พี่พามารีวิวร้านอาหารใต้ร้านที่กำลังมาแรงในโซเชียลแล้วนอกเหนือจากการรีวิวร้านอาหารแล้วพี่ก็อยากจะแบบว่าเปิดวาร์ปสาวๆน่ารักน่ารักด้วยเมนูมีหลากหลายบางคนมองว่ามากินอาหารใต้นี่เด็กๆมาได้ไหมเผ็ดไปไหมแต่ว่ามีเมนู Family Friendly เยอะแค่ได้กลิ่นก็ขนหัวลุกแล้วครับอันนี้คือถือว่าพริกแกงถึง
เผ็ด
ตั้งแต่ยุคยายแล้วครับแม่ก็จะมีพี่น้องทุกคนก็จะได้รับสูตรมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละบ้านรสชาติ
คนที่มากินอ่ะจะรู้สึกว่าเสน่ห์ของมันติดใจเลยนะคือหนึ่งความเข้มข้นของพริกแกงเพราะว่าพริกแกงที่นี่เรา homemade เองทั้งหมด
เหมือนเขาทอดไข่ขาว อืม
ครับ ผู้สาวเจอผู้สาวครับทุกคน นี่รถสปอร์ตเขาเดินข้ามถนนไปแล้วเขาไปไหนแล้วเขาเข้าไปในร้านอาหารครับพี่รีบตามไป ผู้สาว ขับรถสปอร์ต ทุกคนครับวันนี้พี่พา มารีวิวร้านอาหารใต้ที่ตอนนี้กำลังมาแรงและพี่เพิ่งมากินเมื่อสักสี่ห้าวันแล้วติดใจมากนะครับเลยพากลับมาใหม่แล้วนอกเหนือจากการรีวิวร้านอาหารแล้วพี่ก็อยากจะแบบว่าเปิดวาร์ปสาวๆน่ารักน่ารักด้วยเป็นของคู่ใจ หรอยแรง บางกอก สวัสดีครับ น้องอันสวัสดีค่ะนี่น้องเจินไหม
ไม่ใช่ค่ะ
นี่ครับเป็นผู้สาว อ๋อให้น้องมดแต่งหน้าไปก่อน สวยแล้วเสริมอีกสักหน่อย โอเคครับก็นี่เป็นร้านที่กำลังมาแรงในโซเชียลก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังเลยตอนนี้ต้องโทรจองกันทุกวันไหมครับเต็มทุกวันไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แนะนำให้โทรจอง
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมก็เป็นอาหารใต้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
เปิดนานยังจ๊ะ
ประมาณสี่ห้าเดือนได้
ก็คือแบบใหม่อยู่น้องใหม่แต่ว่ามาแรงมากพี่เพิ่งมาเมื่อสักสี่ห้าวันที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเอออร่อยมากเลยอยากจะรีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้ลองมาชิมกันนะครับบรรยากาศแบบตกแต่งแบบบ้านๆเนาะ
สวัสดีค่ะเจินนะคะจากร้านหรอยแรง บางกอกค่ะ
สวัสดีครับผมไมค์ครับผม ปกติแม่จะเป็นคนที่ทำอาหารถูกปากพวกเรา
ครับ
และเพื่อนๆทำให้คนแถวบ้านทานเป็นประจำเนี่ยครับจนสุดท้ายเราก็คิดว่าเอออยากลองนำอาหารเนี้ยมาเปิดเป็นร้านและถ่ายทอดให้คนอื่นได้ลองทานดูบ้าง
นี่คือสูตรที่กินตั้งแต่เด็กคุณแม่เป็นคนใต้หรือเปล่า
ใช่ครับคนใต้มาจากเกาะยอเลยครับเป็นสูตรตั้งแต่คุณยายอะไรพวกเนี้ยครับ
สูตรแบบร้อยปีค่ะพี่ ดี ไอวาย
ดี ไอวาย
ดี ไอ วาย ค่ะพี่ทำแบบงบน้อยประหยัดทำกันเองก็คือทุกอย่างแบบเรียกว่าเรามีของอะไรจากบ้านอะยกมาถ้าลูกค้ามาจะเห็นว่าร้านนี้มีพวกของเก่าเยอะแบบถ้วยหม้อไหจานชามอะไรเงี้ยค่ะเราพยายามจะเอาของเก่าๆพวกนั้นดั้งเดิมมาตกแต่งในร้านเพราะว่าอยากให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกถึงกลิ่นอายของเหมือนมานั่งกินข้าวบ้านเพื่อน
น้องมดนี่เป็นคนที่ไหนนี่
คนฉะเชิงเทราค่ะ
โอ้ แล้วชอบกินอาหารใต้ไหม
ชอบค่ะอยากกินอยากกินคั่วกลิ้ง
พูดยี่อะไรกัน
แต่แต่หนูแรงใต้ไม่ได้นะ
แรงใต้ได้ไหม
แรงใต้ไม่ได้
ก็นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดวาร์ปน้องมดกันนะครับก็เป็นสาวสวยประจำรายการของเราเพิ่งจะเห็นไปออกรายการกับพี่เบียร์กับพี่ดิวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละเลยไปแอบติดตามมาจากตรงนั้นเลยแล้วก็เห็นขึ้น
<laughs>
story บอกว่าโสดอยู่ด้วย เดี๋ยวนี้มาถามนะครับว่าสเปคของน้องมดเนี่ยเป็นยังไงแต่ก่อนอื่นพี่ว่าเราสั่งอาหารกันก่อนเพราะว่าที่นี่นี่คือไฮไลท์เลยอร่อยเด็ดทุกอย่างนะครับอ่ะหรอยแรงนะครับเพิ่งจะเปิดได้ประมาณสัก สี่ห้า เดือนแต่ตอนนี้แบบร้อนแรงมากแขกเต็มแทบทุกวันถ้าเกิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือต้องจองโต๊ะนะครับเมนูที่เป็น signature มาแล้วพลาดไม่ได้นี่มีอะไรบ้างจ๊ะ
จะมีเป็นแกงเหลืองปลากระพงแล้วก็จะเป็นพวกผัดสะตอค่ะจะมีใบเหลียงผัดไข่ไข่ปูยำไข่ดาวค่ะแล้วก็จะมีเมนูใหม่ที่เพิ่งออกมาจะมีเป็นเนื้อผัดน้ำมันหอยผัดเผ็ดเนื้อปลาหมึกผัดน้ำดำแล้วก็ปลาหมึกผัดกะปิค่ะ
อืม อันนี้คือไฮไลท์หมดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
สั่งมาให้พี่สักประมาณสักเจ็ดแปดอย่างก่อนได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
โห ดูครับถ้ามาที่นี่นี่คือเดินมาปั๊บถ้าไม่ไอแขกๆนี่ถึงว่ามาไม่ถึงนะเครื่องแกงเขาถึงจริงๆแค่ผัดในครัวนี่ก็แบบคอแขกคอแขกเลยแล้วดูหน้าตาแต่ละอย่างครับโคตรน่ารับประทานครับผม
หอมมาก
รีวิวไปแล้วก็สัมภาษณ์น้องมดไปเปิดวาร์ปสาวน้อยเขาเรียกว่าอะไรมิสฟ็อกซี่เหรอ
ใช่ค่ะ Mister Fox
มิสเตอร์ฟ็อกนี่คืออะไรน้องมด
เมื่อก่อนอ่ะเป็นชื่อ Playboy Playboy Magazine ค่ะขอบคุณค่ะพอหมดสัญญาก็เลยเปลี่ยนชื่อมาเป็น Mister Fox จากบันนี่ก็เลยเป็น Foxy
นางแบบเซ็กซี่ถูกไหมแล้วทุกวันนี้ก็คือเรียนหนังสืออยู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนอะไรอยู่ครับ
เรียนต่อนิติค่ะ
โอ้โหคือเป็นทั้งนางแบบเซ็กซี่แล้วโตขึ้นจะเป็นทนายด้วย เดี๋ยวลองชิมก่อนผัดใบเหลียงพี่จะไล่
<laughs>
step รสชาติเอาจากเบาไปถึงเข้มข้นนะ
ได้ ได้ค่ะ
ที่สำคัญคือโสดอยู่ไหมครับ
สดมากค่ะสดมากค่ะสดมากค่ะ
อ้าว จั่วหัวมาแล้วอ่ะแดกก่อนแดกก่อน
<laughs> อืมหอม
อืม ใบเหลียงนี่คือหนึ่งในเมนูโปรดของพี่นะครับนี่คือสังเกตดูเครื่องเขาเยอะมากนะครับกุ้งแห้งนี่มันมาแบบทั้งทะเลเลยมีไข่ผัดนัวๆแห้งๆนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม แซ่บ
กินจริงจังแล้วเนี่ย
สเปคหนุ่มเป็นยังไง
แล้วเป๊กหนูเหรอผู้ชายอบอุ่นค่ะ
อบอุ่นนี่คือแบบตัวอ้วนนอนบังพัดลมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็แบบว่าน่ารักกับเรา skinship
อื ม
ลูบหัวเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
แกงเหลืองสักหน่อยไหมครับ
ได้ค่ะ
ปึ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ธรรมดาเป็นคนกินเผ็ดไหมครับ
เผ็ดมากค่ะ
แค่ได้กลิ่นก็ขนหัวลุกแล้วครับอันนี้คือถือว่าพริกแกงถึงแล้วก็ปลากระพงเนื้อแน่นๆนะครับแล้วที่นี่เขาใช้ปลากระพงสามน้ำด้วยนะครับผมคนเยอะไม่กล้าเล่นมุกสามน้ำเลยครับคุณผู้ชม
อืมหอม
เนื้อมันฉ่ำมากนะครับผมรสชาติแกงเผ็ดร้อนจัดจ้าน
เสน่ห์คือความเข้มข้นค่ะ จัดจ้าน แต่ว่าจะไม่ได้เผ็ดจนเกินไป คือรสชาติของความเป็นคนสงขลา มันจะไม่ได้เผ็ดเหมือนชาวนคร คนที่มากินอ่ะจะรู้สึกว่าเสน่ห์ของมันติดใจเลยคือหนึ่งความเข้มข้นของพริกแกง เพราะว่าพริกแกงที่นี่เรา homemade เองทั้งหมด แล้วมันจะอยู่ในหลาย ๆ เมนูของร้านมาก ๆ ก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าทุกคนเวลามากินเขาจะรู้สึกว่าอาหารใต้ของเรา มันจะแตกต่างจากอาหารใต้ร้านอื่นค่ะ
แกงเหลืองครับผัดสะตอของหวาน
แกงคั่วกะทิกุ้งเห็ดแครงแล้วก็บานอฟฟี่กล้วยบวชชีคาราเมลโตนดค่ะ
สตอหนูกินเป็นไหม
ไม่เคยนะคะ ลองกินวันนี้
สตอในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า smelly bean แปลว่าถั่วเหม็น
อื
คือมันจะไม่ได้กลิ่นอะที่ชอบนะหอม
ม
แต่เวลาหนูไปเข้าห้องน้ำอะกลิ่นสตอจะออกมาแบบ
จริงเหรอ
เออ นี่คือกินอันนี้เสร็จแนะนำอย่าเพิ่งรีบเข้าสังคมนะครับ
<laughs>
คือมันจะมีความกรอบ มีความมันหอมของเขา
อืมงั้นหนูก็จะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนสักสองวัน
อืม กรอบ
นี่ครั้งแรกของหนูเลยเนี่ย
อืม
อืม
เป็นไง
อร่อย
อืม
แนวเหมือนแบบว่าเม็ดกระถิน
ใช่ครับ ก็คือกระถินเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเม็ดเล็กของสตอคือแบบว่า
อืม ลูก
เวลาเราไปโรยส้มตรงส้มตำเนี่ยใช้เม็ดกระถินโรย แต่ถ้าบ้านไหนมีตังค์จริงนะเขาจะโรยสตอเลย คือสตอบางหน้าเนี่ยราคาแพงกว่าสเต็กอีกนะ สตอในภาคอื่นไม่กินเลยใช่ไหม
ถ้าเอาประกอบอาหารก็คงไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะเอามากินกับส้มตำ
ๆส่วนมากจะเป็นกระถินใช่ไหมคะ
ต้องถาม เอฟ ซี ทางบ้านพอดีหม่อมแม่ไม่ค่อยให้ทานจริงๆครับผม ก็เลยไม่มีความรู้ต้องฝากคอมเมนต์มาหน่อยครับ
<laughs>
เป็นสิ่งที่หนูเป็นคน request มาคั่วกลิ้งอาหารหลักทางใต้เนาะ
ขึ้นชื่อถ้าอาหารใต้ต้องคั่วกลิ้ง
ขึ้นชื่อของเขา คั่วกลิ้งนะครับไม่มีไม่ได้ ผัดมาแบบแห้งๆนะครับ garnish ขึ้นมานิดนึงน่าจะเป็นใบมะกรูดซอยเบาๆโรยเข้ามาข้างหน้าให้มีความสดชื่น
แรง
รอยแรงรอยแรง
อยากแรงใต้แต่แรงไม่เป็น
เออรอยนัดรอยนัด
ไรนัก
ถ้าอร่อยมากนะต้องบอกรอยนัดแม่นี่
จริงปะเนี่ย
<laughs> เด็กใต้เด็กใต้สอนมา
มันน่าจะโกหกพี่อย่าง
อืม
อ๋อ
หนูว่า
<laughs> เขาหลอกด่าหรือเปล่า
มันแปลว่าอะไร
ตั้งแต่ยุคยายแล้วครับแม่ก็จะมีพี่น้องทุกคนก็จะได้รับสูตรมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละบ้านรสชาติจนเราทานมาจนชินนะว่ารสชาติประมาณนี้ก็เลยอยากลองเอามาไว้ที่ร้านหรอยแรงดู
โอ้ก็ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ภูมิด้วยนะคะที่มาวันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะร้านเราเริ่มต้นจากการทำเป็นร้านเล็กๆแล้วตอนที่เปิดอ่ะก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีคนให้ความสนใจแล้วก็แบบอยากจะแวะมาชิมฝีมือของบ้านเราอะไรเงี้ยมากขนาดนี้ค่ะรู้สึกว่าร้านเราทุกวันนี้ยังมีอะไรให้ต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงอีกเยอะมากๆแบบพยายามจะทำทุกอย่างให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยต่อไปค่ะ
สิ่งหนึ่งที่วัดความสามารถของเชฟคือไข่เจียวครับ มันคือเมนูที่ basic เรียบง่าย แต่ทำให้อร่อยว้าวทำได้ยาก ต้องบอกงี้ว่าเมนูพวกนี้เราสั่งมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับพอดีต้องมีการถ่ายทำเก็บภาพ ถ้าออกมาใหม่ๆเลย แม่งแบบพองฟูกว่านี้ ความกรอบคือสองเท่าเลยนะครับ เอาละครับ
กรอบไม่อมน้ำมันเลย
อืมไม่มีเลยนะมัน
อืม เพราะปกติหนูอะไม่ค่อยกินที่แบบว่าของทอดของอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี้ยแบบไม่อมน้ำมันเลยอืม
ครับ นี่คืออะไรยำไข่ดาวเหรอโอ้ไข่เป็ดป่ะครับ ไข่เป็ดนะครับข้างในนี่คือแบบกรอบนอกนุ่มในเนี่ยเจาะไข่แดงหน่อยนะครับผม
ได้เลยค่ะให้เจาะเลยค่ะอืม
สถานที่ที่ชอบไปเที่ยวชอบแนวไหนอะไรยังไง
ชอบทะเลค่ะเฮ้ยไข่เยิ้มๆหลุดโฟกัสจากไข่ไม่ได้เลย
อ่า เออ ผู้ชายอบอุ่นที่ไข่เยิ้มๆนะครับคือสเปคอ๋อ
<laughs> ไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาว
เยิ้มมากๆเหมือนกับว่าเราทำถ้าเราทำแยกกันเลยนะ
ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
เพราะว่าไข่แดงแบบไม่โดนความร้อน
เหมือนเขาทอดไข่ขาวก่อนแล้วก็ลงไข่แดงทีหลังใช่ไหมคะ อืม
ขึ้นยานเลยแล้ว ไข่เป็ดนี่เขาจะเป็นไข่ที่ไข่แดงใหญ่กว่าไข่ไก่เกือบสองเท่าเพราะฉะนั้นแบบความมันความเข้มข้นความคลักของไข่แดงนี่คืออานุภาพสูงกว่าไข่ไก่เยอะครับ
อืม ใช่ค่ะ
นี่คือเป็นร้านครอบครัวเมนูมีหลากหลายบางคนมองว่ามากินอาหารใต้ดีเด็กๆมาได้ไหมเผ็ดไปไหมแต่ว่ามีเมนูเรียกได้ว่า Family Friendly เยอะมาทั้งครอบครัวได้เลยครับ
ได้ทุกคนเลยพี่ คือด้วยความที่เมนูเราอ่ะจะมีทั้งเมนูที่ไม่เผ็ด แล้วก็มีเมนูเผ็ดด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นครอบครัวที่พาน้องๆมาค่ะ ก็จะมีเมนูแบบไม่เผ็ดให้น้องๆได้ทานนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าอาจจะยังทานเผ็ดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเราก็มีเมนูรองรับค่ะบรรยากาศสบายๆสามารถแบบจองจัดเป็นโต๊ะยาวได้ เราเคยรับสูงสุดอะคือปิดบ้านไปเลยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ คนก็ได้ หรือว่าจะมาเป็นกรุ๊ปแล้วอยากรู้สึกว่าได้ห้อง private นิดนึงอะไรเงี้ยเราก็มีห้องเล็กๆที่จัด private ให้ได้ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า คนค่ะ
เมนูที่เราคอย
กลัวไหมเป็นสาวสวยนี่กลัวไหมแบบหมึกดำอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะอยู่กับพี่ภูมิเราพร้อมสู้
อืม โอ้โหดำคลักจริงครับเข้มข้นคลักมากหมึกนี่คือเขาจะให้ความนัวนะครับความนัวความอูมามิมีรสชาติเค็มนิดๆหวานนิดๆนะครับผัดกับปลาหมึกนี่คือกลมกล่อมมาก ปึ๊บ ปลาหมึกกรอบครับตัวใหญ่เนื้อหนานวลนัวเห็นไหม
เผ็ดแบบ
เต็มกราฟเลยครับธรรมดาเป็นคนกินเผ็ดไหมครับ
เผ็ดมากค่ะเผ็ดมากค่ะเผ็ดมากค่ะ อืมเมนูนี้
ซีดซาร์
<laughs>
ไหนขอเสียงเผ็ดอีกทีครับ อุ้ย
เผ็ดจริงเผ็ดจริง เผ็ดเราต้องกินแต่เผ็ดจริงค่ะ
ติดตามผลงานของหนูได้ทางไหนบ้าง
ทาง Facebook ไอ จี ค่ะ
แล้วถ้าอยากเจอตัวจริงเนี้ยไปเจอน้องมดได้ที่ไหนปกติคือแฮงเอาท์อยู่แถวไหน
หาตัวยากมาก
ยากอะ
หาตัวยากแต่ก็ไม่ยากมากค่ะอยู่เออร์เบิร์นค่ะแล้วก็ search ได้เลยค่ะเออร์เบิร์น เผ็ด <laughs> แล้วก็ลัดอาวค่ะหรือไม่ก็ทะเลค่ะบางแสน
กิจกรรมไลฟ์สไตล์เป็นคนชอบทำอะไรยังไงไหมครับเผื่อตอนนี้มีหนุ่มๆโสดๆอยากจะ ดี เอ็ม เข้าไปหา ดี เอ็ม เข้าไปได้ไหมหรือไม่ชอบ
ดี เอ็ม ได้ ดี เอ็ม ได้แต่ว่าถ้าไม่ตอบก็อย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าบางทีแบบว่าไม่ได้อยู่ในโซเชียลเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอ่ะไลฟ์สไตล์ที่ชอบเป็นประมาณไหนครับ
สบายๆค่ะพาไปทานข้าวก็อาหารสบายๆหรือมาที่นี่ก็ได้ค่ะหรอยแรง
อืม แรง
<laughs>
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ หยุดวันจันทร์ เปิดช่วง ห้าโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มค่ะ แนะนำโทรจองดีกว่า เพราะว่าร้านมันเล็ก ร้านมันมีแค่ แปด โต๊ะเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โทรจองก็มั่นใจว่าได้โต๊ะแน่นอน ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะจองล่วงหน้าสักประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ จองผ่าน Google Maps ได้เลยค่ะ
อะไรที่แบบว่าคุณภาพแบบไหนที่แบบไม่ชอบที่สุดในตัวหนุ่มๆนะครับ
มาแบบผมหล่อครับประมาณนั้นแบบ
จุ๋ยจุ๋ยขี้เก๊ก
อืมอืมอืมฉันรู้อยู่แล้วว่าหล่อแต่ไม่ต้องแบบว่าทำท่าว่ามันหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบชิล
อ่า เอาแล้วถ้าหนุ่มที่หน้าตาอาจจะไม่ได้หล่อมากโอเคไหมคุยไหมเปิดใจไหม
ๆคุยได้ถ้านิสัยดีรับเราได้เวลาเราเมา
<laughs> แล้วเวลาหนูเมาแล้วหนูเป็นคนยังไง
หนูเมาหนูเป็นคนหืด เอาไม่ใช
เฮ้ย
่
ดี เอ็มระเบิดครับ
ก็
ดี เอ็ม ดี เอ็ม ระเบิดครับ
<laughs>
โอเคก็ขอบคุณมากนะครับฝากผลงานหน่อยตอนนี้ขายของขายของอะไรบ้างไหมอะไรยังไงไหมครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้กำลังทำแบรนด์ลิปของตัวเองมีมาห้าสีก็เข้าไปติดตามช่องโซเชียลได้เลยค่ะเพราะว่าก็จะถ่ายอยู่บ่อยๆแล้วก็มาที่ร้านหรอยแรงได้เลยค่ะอยู่ไม่ไกลจากพี่ๆทุกคนแน่นอนเพราะว่าความอร่อยใช่ใช่ความอร่อยมันอยู่ที่ใจค่ะระยะทางไม่สำคัญ
ใจกลางเมืองไหม ก็ โอ้โห ก็เป็นร้านอาหารที่พี่ว่าแบบตอนนี้กำลังมาแรงในโลกโซเชียลด้วยนะครับผมเมนูทั้งหลายเป็นสูตร original จากที่บ้านของเจ้าของเองเลยสูตรของคุณยายถูกสืบทอดกันมาซึ่งเราจะรู้แล้วอาหาร homemade เนี่ยทำอาหารกินเองเรามักใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับผมทำสดใหม่ทุกวันนะครับบรรยากาศแบบเรียบง่ายแต่งตัวสบายๆมาได้รสชาติจัดจ้านมีทุกอย่างเมนูสำหรับคนที่ชอบกินอาหารรสชาติรุนแรงหรือว่าเด็กๆก็สามารถที่จะเลือกเมนูกินได้ตอนนี้เราก็พยายามตระเวนหาร้านน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
local นะครับถ้าเกิดใครมีอยากจะแนะนำนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ถ้าเกิดว่าตรงใจกับเราเดี๋ยวเราจะไปตะลุยรีวิวให้สำหรับวันนี้ขอตัวไปแดกเหล้าก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมเฮ้ย้
หมดแล ว
หมดแล้วบ๊ายบาย
เราอยากหาขนมหวานที่มันเป็นเอกลักษณ์ของร้าน แล้วเราเลยได้โจทย์มาว่าเราอยากให้มันเป็นความไทย twist พอไทย twist อะค่ะ เลยอยากลองดูว่าถ้าขนมฝรั่งมาผสมกับขนมไทยมันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณไหน แล้วเราก็เลยเอากล้วยบวชชีนี่แหละมาผสมลงไปในบานอฟฟี่ เพราะบานอฟฟี่ทั่วไปเขาก็จะใช้กล้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราคือกล้วยบวชชีก่อน ซึ่งมันก็จะหวานน้อย